สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะวันนี้ค่ะเรากลับมาพบกันกับห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันเช่นเคยนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลค่ะซึ่งการประมวลผลข้อมูลในวันนี้นะคะจะมีเนื้อหามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกค่ะในวันนี้เราจะมากระตุ้นความคิดค่ะซึ่งเป็นการที่ให้นักเรียนค่ะร่วมกันเล่นเกมนะคะสัมผัสทั้ง5ท้าให้ทายนะคะ กติกาในการเล่นเกมสัมผัสทั้ง5ท้าให้ทายครูจะนำสิ่งของปริศนาใส่กล่องไว้จำนวน2อย่างนะคะ จากนั้นครูจะเป็นตัวแทนในการเปิดแผ่นป้ายเพื่อที่จะให้นักเรียนรู้ว่าคำใบ้ของสิ่งของที่อยู่ภายในกล่องนี้มีลักษณะการสัมผัสทั้ง5เป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่ของนักเรียนนะคะคือทำการรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะตอบว่าสิ่งของที่อยู่ภายในกล่องนี้คืออะไรค่ะ ตอนนี้นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะไปค้นหาคำตอบว่าสิ่งของภายในกล่องนี้คืออะไรถ้าพร้อมแล้วเราลุยกันเลยค่ะ นักเรียนลองดูซิว่าข้างในนี้จะเป็นอะไรโดยที่คำใบ้ของเราค่ะ ที่1ค่ะคุณครูจะสัมผัสด้วยมือค่ะแล้วจะบอกใบ้นักเรียนว่าลักษณะของสิ่งของที่อยู่ด้านในนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร
ลักษณะของสิ่งของที่อยู่ด้านในนี้นะคะนักเรียน
ผิวเรียบค่ะ เป็นทรงกลม เป็นทรงกลมนะคะเป็นทรงกลมทั้ง2ชิ้นเลยค่ะแต่ขนาดต่างกันค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำใบ้ที่2ค่ะ คุณครูจะมองด้วยตาแต่วันนี้ค่ะคุณครูจะให้นักเรียนร่วมมองด้วยตาไปกับคุณครูด้วยนะคะ คำใบ้ที่3ค่ะ หูฟังเสียงดังนั้นค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเขย่ากล่องด้านในนะคะว่าเสียงเป็นอย่างไร ได้ยินเสียงไหมคะ โอเคต่อไปค่ะ ข้อที่4ค่ะ ดมกลิ่น คือถ้าเราไม่ผ่า ถ้าเราไม่แกะ มันจะไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคุณครูเอามีดมาผ่า กลิ่นมันก็จะซ่าๆ ต่อไปคำใบ้ที่ 4 สัมผัสที่ 4 นะคะ คือลิ้นรับรส บอกได้เลยค่ะ คุณครูใช้ลิ้นรับรสมาแล้ว เปรี้ยวค่ะ ดังนั้นคำตอบนักเรียนคะ สิ่งของที่อยู่ด้านในคืออะไรคะ เฉลยกันดีกว่าค่ะ ด้านในนี้นะคะ ส้มและมะนาวนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้าน ถ้าตอบถูกนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะสำหรับข้อที่ 2 นี้ อ้าว เราจะมาดูคำใบ้จากด้านล่างนะคะ ข้อ 5 กันก่อน ดังนั้นคำใบ้สัมผัสแรกคือ ลิ้นรับรส ซึ่งคำใบ้คือสิ่งของที่อยู่ด้านในไม่สามารถรับรสได้ ไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ คำใบ้ที่ 4 ค่ะคุณครูจะดมกลิ่นให้เอง
ดมกลิ่น
ไม่มีกลิ่นค่ะ สิ่งของที่อยู่ด้านในนี้ไม่มีกลิ่น หูฟังเสียงดังนั้นนักเรียนค่ะ ฟังเสียงไปพร้อมกันค่ะ ต่อไปค่ะ คำใบ้ต่อไปค่ะ มองด้วยตา นักเรียนมองเห็นสิ่งของที่อยู่ด้านในนี้ไหมคะ และคำใบ้สุดท้ายค่ะด้วยมือ
สัมผัส
เดี๋ยวคุณครูจะเป็นตัวแทนในการสัมผัสเช่นเดิมค่ะ พอสัมผัสไปแล้วนักเรียนคะ สิ่งของที่อยู่ด้านในนี้เป็นของแข็งค่ะ แล้วก็มี2อย่างที่อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ แต่ละอย่างใช้เป็นคู่ เป็นของใช้ค่ะ นักเรียนลองคิดคำตอบอยู่ทางบ้านนะคะ ตอบได้หรือยังเอ่ย คำตอบค่ะ สิ่งของที่อยู่ด้านในนี้เฉลยคือ ตะเกียบและช้อนส้อมนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างคะ นักเรียนคะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้รู้คำตอบของคำใบ้ต่างๆมาแล้วว่าเป็นส้มเขียวหวาน มะนาวนะคะ หรือว่าตะเกียบช้อนส้อม ซึ่งการประมวลผลข้อมูลนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมค่ะ มาจัดกระทำด้วยวิธีการต่างๆ เช่นการเปรียบเทียบ การเรียงลำดับ หรือว่าการจัดประเภทจัดกลุ่มข้อมูลนะคะ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆกันนะคะ ก่อนจะทำกิจกรรมต่อไปนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของสมุดทั้งสองเล่มกันก่อนค่ะ เล่มที่ 1 ค่ะ ปกสีฟ้าค่ะ เป็นสมุดมีเส้นจำนวน 80 แผ่นราคา 15 บาทค่ะ สำหรับสมุดเล่มที่2ค่ะเป็นปกลายการ์ตูนนะคะเป็นกระดาษที่ไม่มีเส้นค่ะจำนวน12แผ่นราคา5บาทค่ะ ดังนั้นค่ะนักเรียนคะให้นักเรียนลองสังเกตคุณสมบัตินะคะลักษณะของสมุดทั้ง2เล่มนี้โดยที่สมุด2เล่มนี้ค่ะนักเรียนถ้าสมมติว่าคุณครูจะให้นักเรียนเลือกใช้สมุดนะคะในการเรียนวิชาศิลปะนักเรียน จะเลือกสมุดเล่มใดคะ ก็ต้องเลือกเป็นสมุดเล่มนี้เพื่อความเหมาะสมเนาะเพราะว่าเราสามารถที่จะวาดรูประบายสีได้นะคะถามว่าเล่มนี้วาดรูประบายสีได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าความเหมาะสมเนาะสมุดแบบนี้ด้วยกระดาษและด้วยลักษณะนะคะหน้ากระดาษก็จะเหมาะสมกว่านะมีคำถามชวนคิดเพิ่มเติม แล้วถ้าวันนี้ค่ะเราจะไปทัศนศึกษากันคุณครูให้นักเรียนเลือกที่จะหยิบสมุด1เล่ม นะคะในการไปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทัศนศึกษานักเรียนจะเลือกสมุดเล่มใดนักเรียนตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องตอบครูนะคะแต่นักเรียนไปตอบในใบงานค่ะ นักเรียนหยิบใบงานในวันนี้ของเราขึ้นมาค่ะนักเรียนใบงานนะคะเป็นใบกิจกรรมเรื่องการประมวลผลข้อมูลในตอนที่1ค่ะคือการเปรียบเทียบ ดังนั้นค่ะนักเรียนคะการเปรียบเทียบค่ะถือเป็นการประมวลผลข้อมูลนะคะวิธีหนึ่งซึ่งการเปรียบเทียบนี้ค่ะเรานำข้อมูลค่ะมาทำการเปรียบเทียบเพื่อที่จะตัดสินใจนะคะ นักเรียนคะกิจกรรมต่อไปค่ะคุณครูจะให้นักเรียนลองสังเกตรูปภาพทั้งหมดนี้ค่ะ นักเรียนลองสังเกตรูปภาพต่อไปนี้นะคะซึ่งเป็นบัตรภาพที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมด9รูปภาพนะคะซึ่งรูปภาพสิ่งของต่างๆเหล่านี้ค่ะนักเรียนลอง สังเกตดูแล้วลองจัดกลุ่มให้คุณครูหน่อยสิคะว่านักเรียนจะจัดได้ในลักษณะแบบใดให้นักเรียนลองคิดอยู่ทางบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดกลุ่มให้กับบัตรภาพทั้งหมดนี้ไปพร้อมๆกันดังนั้นตอนนี้ให้นักเรียนลองจัดดูค่ะ คราวนี้ค่ะเราลองจัดไปพร้อมกันใหม่นะคะแต่จะมีเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาค่ะสำหรับการจัดบัตรรูปภาพของเรานะคะคุณครูมีเงื่อนไขว่าเราจะจัดบัตรรูปภาพทั้งหมดนี้ค่ะให้เป็น3กลุ่มโดยที่เราจะต้องพิจารณาคุณสมบัติหรือลักษณะที่เหมือนกันลองดูนะคะว่าเราจะจัดได้แบบใดบ้าง แบบที่1ไปดูกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะนักเรียนเราสังเกตจากลักษณะของสีนะคะของสีของบัตรรูปภาพเราจะจัดได้เป็น สีแดง ก็จะอยู่กับกลุ่มสีแดงถูกไหมคะ สีแดงอันที่2เป็นเครื่องบิน สีแดงอันต่อไปค่ะ ดังนั้นเห็นไหมเราจัดได้แล้ว1กลุ่มค่ะ ต่อไปค่ะสีที่2ที่เรามองเห็นเนาะจะเป็นสี เหลืองค่ะ ซึ่งการจัดบัตรรูปภาพนะคะที่ปรากฏนะคะในรูปแบบที่1ตรงกับคำตอบของนักเรียนคนใดบ้างนะนักเรียนลองคิดตามคุณครูไปนะคะแต่ถ้าคุณครูบอกว่า ให้นักเรียนลองพิจารณาคุณสมบัติใหม่สิคะว่าถ้าเราไม่แบ่งตามลักษณะของสีนักเรียนจะสามารถจัดรูปภาพจัดบัตรรูปภาพนี้ออกเป็นกลุ่มนะคะ3กลุ่มได้ในลักษณะใดให้เวลาลองคิดนะ นักเรียนคะนักเรียนหลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าเราจะจัดคุณสมบัติแบบใหม่นะคะโดยพิจารณาจากลักษณะประเภทของของเล่นนะได้เป็น3ประเภทเช่นเดียวกันจัดยังไงคะนักเรียนลองสังเกตดูแบบแรกนักเรียนคะเห็นอะไรไหมเอ่ย นี่ไงคะ รถอ้าวมีรถทั้งหมด3คัน
ดังนั้นเรานำรถไปอยู่กลุ่มเดียวกันได้ไหมคะ เนาะ ต่อไปค่ะ
แถวที่2ถ้าเรายึดเป็นตุ๊กตา แถวที่2เห็นไหมคะก็จะเป็นประเภทเดียวกัน ดังนั้นเราพิจารณาคุณสมบัติอีกแบบหนึ่งแล้วนะและสุดท้ายค่ะคือการ จัด เครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เห็นไหมคะเราก็จะได้เป็นการจัดกลุ่มอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นการประมวลผลข้อมูลในแบบที่2ก็คือการจัดกลุ่มนะคะซึ่งการจัดกลุ่มในที่นี้ค่ะคือการที่เราเนี่ยพิจารณานะคุณสมบัติหรือลักษณะของสิ่งของจากความเหมือนและความแตกต่างเพื่อที่จะจัดกลุ่มของข้อมูลหรือจัดกลุ่มของสิ่งของนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาถ้าเป็นของเล่นเนาะเราจะจัดขึ้นชั้นนะคะเราก็อาจจะจัดจากประเภทเดียวกันไว้ด้วยกันสิ่งนี้ค่ะนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ดังนั้นค่ะตอนนี้นะคะเราได้รู้จักการประมวลผลข้อมูลนะคะใน2รูปแบบนะคะในรูปแบบแรกก็คือการเปรียบเทียบและในรูปแบบที่2คือการจัดกลุ่มต่อไปค่ะเรามาดูในรูปแบบหรือวิธีการที่3กันนะคะจะเป็นรูปแบบใด ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะสำหรับกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้ค่ะเราจะมาดูในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลในรูปแบบที่3นะคะซึ่งการประมวลผลที่เราจะดูกันในสถานการณ์นี้นะคะคือการเรียงลำดับดังนั้นค่ะนักเรียนลองดูสถานการณ์นะตอนนี้ค่ะคุณครูยกร้านของเล่นมาไว้ที่ห้องเรียนของเราโดยที่ของเล่นในร้านแห่งนี้ค่ะ นะมีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมด82ชิ้นหรือ82ตัว รถบรรทุกของเล่นค่ะ60ชิ้น รถบัส38ชิ้นและสุดท้ายค่ะเฮลิคอปเตอร์91ชิ้นค่ะเราจะเอาข้อมูลนะคะจำนวนของเล่นทั้งหมดนี้ค่ะมาจัดเรียงลำดับโดยที่ก่อนที่เราจะจัดเรียงลำดับข้อมูลนะคะเราก็จะต้องดูก่อนว่าการเรียงลำดับข้อมูลของเราเนี่ยจะเรียงในลักษณะไหนระหว่างเรียงจากมากไปน้อยหรือว่าเรียงจากจำนวนที่น้อยไปมากถูกไหมคะอันนี้จะเชื่อมโยงในวิชาคณิตศาสตร์ที่เราได้เรียนไปถูกไหมคะดังนั้นค่ะการที่เราจัดเรียงลำดับข้อมูลนะคะเราพิจารณาแล้วถ้าเราทราบแล้วว่าเราจะเรียงลำดับในลักษณะใดเราก็จะสามารถเรียงลำดับได้อย่างถูกต้องให้นักเรียน ลองนำข้อมูลที่ได้นะคะทำในแบบฝึกหัดตอนที่3ค่ะคือการเรียงลำดับข้อมูลนะคะอันนี้เราจะสมมุติเรานักเรียนทุกคนค่ะเป็นพนักงานของร้านของเล่นดังนั้นถ้าคุณครูสั่งให้พนักงานนะคะจัดเรียงลำดับข้อมูลนะจากมากไปน้อยนักเรียนให้นักเรียนลองฝึกในแบบฝึกหัดตอนที่3ค่ะ สรุปแล้วค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราได้รู้จักการประมวลผลข้อมูลกันไปนะคะก็คือการที่เราเนี่ยนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมเนี่ยค่ะมาประมวลผลข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆนะคะด้วยการกระทำการต่างๆทั้ง3อย่างที่เราเรียนไปเพื่อที่ได้ข้อมูลสารสนเทศก็คือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลมาเรียบร้อยแล้วอาจจะเป็นในรูปแบบนะคะการเปรียบเทียบนะการเปรียบเทียบเพื่อให้เราเนี่ยใช้ข้อมูลในการตัดสินใจนะคะอันที่2ค่ะก็คือการจัดกลุ่มจัดประเภทเพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นภาพชัดเจนเห็นกลุ่มได้ชัดเจนนะคะเพื่อที่ง่ายต่อการใช้งานและรูปแบบที่3คือการเรียงลำดับซึ่งการเรียงลำดับในที่นี้ก็คือการที่ เราเรียงลำดับข้อมูลเพื่อที่เห็นลำดับความสำคัญนะคะของข้อมูลนะคะดังนั้นทั้ง3วิธีนี้ค่ะถือเป็นการประมวลผลข้อมูลเพื่อที่ให้ได้ข้อมูลนะคะที่ง่ายต่อการนำข้อมูลไปใช้ต่อค่ะดังนั้นในวันนี้ค่ะให้นักเรียนลองสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะในแบบฝึกหัดตอนที่4นะคะและในตอนที่2นะคะให้นักเรียนลองฝึกนะ ฝึกการจัดกลุ่มนะคะคุณครูให้รูปเรขาคณิตมาให้นักเรียนลองใช้ความรู้ของเรานะคะ ในการจัดกลุ่มข้อมูล วันนี้มีใบงานนะคะ2หน้านะคะ ใครที่เสร็จแล้วลองส่งคำตอบมาให้คุณครูชมนะคะ ว่านักเรียนสามารถทำได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ในวันนี้ค่ะวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ต้องขอลานักเรียนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ